โดนนะ โดนหลังนะ
And on and on we'll go
โดนหลังนะอย่างเงี้ย นี่ไงเข้าหัวเข้ากระบาล
through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
เอ้า เฮ้ย สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ Phantom นะครับผมเป็นเซิร์ฟเวอร์แนวเอ่อเปาะๆเกาะเหล็กประมาณนี้นะครับ เป็นแนวเซิร์ฟโซล่านะครับ ใครที่เคยเล่นนะครับผมประมาณนี้ ในส่วนของโปรโมชั่นนะครับ ก็จะเป็นวันนี้เลย ก็เป็นเซตแนว ห้าสิบชนห้าสิบ นะครับ แล้วก็จะเป็นสไนร้อยห้าสิบนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็อนาคตเนี่ยอาจจะมีเติมสะสมมีอะไรหลาย ๆ อย่างตามมานะครับผมใครที่ชอบแนวนี้นะ ก็อนาคตน่าจะรู้นะว่าจะมีอะไรมาเพิ่มนะครับ ประมาณนี้ ในส่วนของใครที่ตามผมมานะครับก็จะได้เป็นเอ่อโปรร้อยสิบนะครับ เอาไปทดลองเล่นนะครับผมประมาณนี้เลย ก็พร้อมตัวละครพร้อมสไนพร้อมเซตพร้อมให้ยิงกันนัวๆแล้วครับผมโอเค เดี๋ยวเรามาฟาร์มให้ดูกันนิดๆหน่อยๆนะ ก็ของฟาร์มเนี่ยจะเอ่อ drop เป็นน่าจะถึกน้อยกว่านะประมาณห้าศูนย์นะครับ ของฟาร์มนะเดี๋ยวขอดูก่อนนะว่ามันได้อะไรบ้างนะ โอเคของฟาร์มประมาณนี้นะครับผมก็เอ่อเวลห้าเนาะประมาณนี้ damage ยี่สิบสี่อุ้ยเกือบเท่านี้เลยนะ เกือบเท่าปืนห้าสิบเลยนะ เออประมาณนี้นะครับสำหรับการฟาร์มนะ ก็ฟาร์มนิดๆหน่อยๆแล้วก็ไปยิงกันนะครับ คนอาจจะไม่เยอะนะเพราะผมทำตอนนี้คือเวลาสี่ทุ่มนะครับผมเซิร์ฟก็เซิร์ฟเพิ่งเปิดใหม่ด้วยโอเคไว้เจอกันในคลิปอ่ะสวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ในเซิร์ฟนะจ๊ะ สุดหล่อทั้งหลาย คนโหดทั้งปวงอ่ะเป็นเซิร์ฟแนวโซล่า อยากเล่นมานานแล้วแนวนี้ ตึ๊บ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 เอาหัวไปหนึ่งกระบาล เอาหัวไปอีกหนึ่งกระบาล
นี่ไงน้องโอ้โหอย่างโค
มันอยู่ไหนวะ ขอขออนุญาตนะ อ่า เห็นแล้ว
เฮ้ยมึงมาเก็บทำไมเล่น
เห็นแล้ว ขออนุญาตเปิดเดฟ
ตาย
มีเดฟให้ก็ต้องเปิดนะครับผม มีเดฟให้ก็ต้องเปิดเป็นธรรมดา เฮ้ย มันอยู่นู้น
ยิงจากตึกใหญ่เพื่อนมันยิง
มีเดฟก็ต้องเปิดเป็นธรรมดา แต่ปืนไม่ตรงนะครับ ดูดูอย่างดูละ
เอสโอกาสไก่
ผมดูลองละปึ๊บ มาดิ
เฮ้ยทนายกูสองกระบอก
ตายแน่มึงตายแน่ กูบอกเลย
ข้างบนน่ะเพื่อน
ตายแน่
เฮียจริงเพื่อน
เฮ้ยของกูกระบอกหนึ่งนะ
ดองคีแน่ เฮ้ย มันเห็นเราปะวะ
เฮียมีมีบอกนี้ด้วยเหรอ
ของกูกระบอกหนึ่งนะ อะไรนะ
เหมือนจะเห็นนะ
มันจะเก็บไว้ให้มึงไหมเพื่อน
มาดิ
เอามันเอาไปแล้วอันนี้ยิงดิยิงดิ
<laughs> ยิงไม่โดนนี่
ไปเพื่อนไปเพื่อนข้างบนข้างบนสไนล่วงแล้วเพื่อน
อืม เอาไป เอาดองคีนะ <laughs> <laughs> ยิ้มแฟนยังไง เก็บเซตกันแล้วกัน จะวัดใช่ปะนี่ไง จะวัดใช่ปะ เก็บสไนก่อนละสไนที่คู่ควร ปึ๊บ ปึ๊บ ไปละจ้า ไปละจ้า ลงละจ้า แต่เพิ่งเปิดใหม่นะครับ ก็ประมาณนี้แหละเนาะ แบบคน แนวนี้ถ้าคนแบบไม่เวอร์เกินนะผมก็เล่นไหวนะครับ แต่ถ้าคนเวอร์เกินก็ไม่ไหวนะ แต่เรามี def ไง เรามีตัว def เราอะของแท้ของจริงอยู่แล้ว จะวัดไหมล่ะ นี่ไงเข้ากระบาลเข้าหัว
เฮ้ยไอ้เหี้ยตาในเพื่อนโดน nerf เหรอ
<laughs> ฮึบ อ้าวได้สไนกระบอก ถึงจะแชร์กลุ่มได้ แต่ไม่ได้กระบอกเดียวนะครับผม แชร์ห้ากลุ่มนะ ไปไปไป มาดูเลย อยู่ข้างบนชัวร์ โอเค ตามนั้น เอ้า มีเดฟนี่มันดีจริงๆ ไปไป แต่ก็ไม่เปิดตลอดละกัน เดี๋ยวมันจะโกงไป เปล่ามันบัง ปึ๊บ นี่ไง เข้ากระบาลเข้าหัว เซิร์ฟไม่ตรง ปืนไม่ตรงนะครับ อย่าลืมนะ
แตกหนึ่งเพื่อนแตกหนึ่ง
เฮ้ย นี่ไง เข้ากระบาลเข้าหัวอีกแล้ว ขอเลย ขอเลย หกคิว มีทอน เฮ้ย มันเห็น มาดิ
ปืนกูโดน nerf ปะวะเฮ้ย
เอาไหม จะวัดหรือเปล่า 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 เปิดมองอยู่นะตอนเนี้ย บอกให้ ถ้าวัดคือตายห่านะ
ฮัลโหลเพื่อนฮัล
ไม่ได้
ครับ
โหลเพื่อน
ว่าไงเพื่อน
ปืนกูโดน nerf ปะวะ
มีความเป็นไปได้ทางทฤษฎีเพื่อน
กูดักเลยไฟเลยเฮ้ย
มานี่มานี่
ไม่ได้เปิดล็อกนะครับ
ปืนกูอยู่ข้างบนนะกูยังไม่ได้เก็บเลยเพื่อน
อ่ะ ไม่เปิดแล้ว ไม่เปิดแล้ว ครับ ไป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  เฮ้ย อัดตัวก็พอ ตายเม็ดเดียว เฮ้ย
สวยเพื่อน
เออ อรุณอัดตัวตายเย้ย แม่ง ไม่งั้นนะ เสร็จกู ปืนมันไม่ตรงนะครับ มันก็เลยแบบยิงยากๆหน่อยนะ ต้องฮิสโคปเอา โอ้ มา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 แต่อยากเล่นกลนะผมอะอยากเล่นกลมากเลยผมมาที่นี่เพื่อจะเล่นกลนะแต่แบบ
เขาสองคนไหวจริงเพื่อน
จริงเพื่อน
เขาเล่นแต่ snipe กันก็เลยต้องเล่น snipe ตามนะครับ
มันเอาอะไรมาไหวไว้เฮียกูถามจริงคำเดียวพอคำเดียวพอ
ไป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  เฮ้ยแม็กเยอะไป
เขามารักเหรอ
เอ้าคำว่ารักเฉย
สวยเพื่อน
มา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 
สวยเฮียกูยังไม่ทันยิงเลยไอ้สัตว์
บอกเลย
อ้าวรอสักทีพอดี support ดีเกินไป
บอกเลย ครับเอ้า
ไอ้เพื่อน
ข้างหน้ามีคนชัวร์ นี่ไงเข้าหัวเข้ากระบาล
โดนโดน
เอ้ยตึกตึกโต๊ะตึกตึกเพื่อน
เอ้า มันอยู่ไหนวะ
ว้า
ไม่เอ้ยอยู่ข้างหลังชัวร์อย่างงี้
เอ้ยมึงคุมบวน
ไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้น่าจะเป็นอีกตัวหนึ่ง หนึ่งขออีกรอบขออีกรอบการเกิดก็ประมาณ สิบวิใช่ป่ะสิบวินิดๆไม่เป็นไรเรายิงได้เยอะแล้วครับ เราชิวๆไป แม็กสักยี่สิบอันพอ ขอเอ้ยโอ้โหกดวิ่งไม่ได้แม่งเอ้ยมันต้องออกโซนก่อนนะครับถึงจะวิ่งได้
นี่ตึกเล็กกันเพื่อน
ผมอะอยากเปิดวิ่งไวอยู่นะเออ ขอให้วิ่งหน่อยวิ่งเออได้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  มันกดวิ่งไม่ได้นะครับ ขอขอเปิดเอ้ย
ไอ้กูโดน
โอ้สองตัวนี่ว่ะ เอ้า โอ้
แตกหนึ่งเพื่อน
มันยิงจากตึกเล็ก
สวยเพื่อน
แม่งเอ้ยตึกกลางตึกกลางเกิดมาสิบสองวิเห็นแล้วเห็นแล้ว เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ คราวนี้ต้อง ของจริงของแท้ไม่เปิดแล้ว ผมเล่นแบบโหดๆเลย คราวนี้ไม่มีพลาดแน่นอนครับ
กูวิ่งช้าช้า
คราวนี้ไม่มีพลาด โอ้เปิดคลิปมายังโหดเย้ ไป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  ขอขึ้นเลยตรงกลางอ่ะเอ้ยขอเปิดนิดหน่อย กลางเจอกูกูบอกเลย ตรงกลางมึงอยู่ไหน มามอบมา ไอ้หนุ่ม
กูดองขี้ไอ้สัตว์
มามอบกูมา
อยู่คนเดียวเฮ้ย
นี่ไงเข้าหัวเข้าบาน ขอเก็บเซตเลย เออมันอยู่ตรงไหนกันวะ เก็บหัวกันแล้วกัน อุ้ยสไนสองกระบอก ชิวๆไป จะมาจากใต้ตึกเรา
กูมาแล้วเพื่อนตีกูมาเพื่อน
ตายหนึ่งเพื่อนโหโดนกูยิงทะลุโล่ไอ้สัส
ไปไปเพื่อนตีกูมาเพื่อน
โอ้เขาติดโล่
ใช่
นี่ไงเข้าหัว
เราบักแล้วไงอยู่ที่ใจใช่ที่คน
เอา
ครับพี่เลิฟ
เอา
ไม่เป็นไรครับจุ๊บมา
เสียงคุ้นๆ โอ้ไม่สะบัดหัวกูเตกแทนนี่ออฟก็อดมามามา reset และ reset reset บอกเลย ของแท้แน่นอนอ่ะ
เพื่อนรอของแซ่บ
นี่ไงเข้าหัว เข้าตัว เข้าตัวอีกเม็ดนึง เข้าหัว
เพื่อนข้างล่างยิงกันนัวมาก สวยเพื่อน
เข้าตัวแต่ชักแม็ก เฮ้ย เข้าตัว เข้าหัวไปแน่ โอ้โห ว้าของจริง สไนมาเลย สไนอ่ะ
พี่เอาจริงนะพี่ไม่อ่อนให้พวกเองนะ
สไนให้หมด
อะไรนะ
นะครับ แล้วก็เข้าโซนนะครับ บอกเลย เฮ้ย เราแบบดิจิตอล <laughs> สไนสี่กระบอก ที่มันควรได้เยอะกว่านี้นะ ไปต่อนะ ไปต่อ
พี่บอกแค่นี้พอพี่เอาจริงนะ
พี่จะเอาจริงแล้วเหรอพี่
เออเองยังไม่ได้เกิด
นี่ไง เข้าหัวเข้าบาน
วันนี้วันนี้กูต้องตาม
เข้าตัว เข้าตัวสอง เข้าตัวอีกหนึ่ง เข้าตัวอีกหนึ่ง เข้าตัวสามมาดิ โอ้ โดนทั้งหน้าทั้ง
แตก
สวยเพื่อนเราแม่ง
หลังไอ้เหี้ย จบเลย แต่มันดีนะเซิร์ฟนี้ปกติเซิร์ฟอื่นนะครับมันจะอัดตัวสี่เม็ดปะ
เราเก็บสไนเปอร์มาหมดทุกกระบอกแล้วเพื่อนสไนเปอร์ทุกกระบอกเข้าสู่ในคลังเรา
มันจะแบบตายยาก แต่มัน มันไม่ มันไม่เหมาะกับ เอ่อ มันไม่เหมาะกับตุ๊ดแบบผมไหม ผมมันเน้นยิง ยิงตัวยิงให้โดนนะครับ เน้นยิงโดนก็คือตาย แค่นั้นเอง ไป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 ต่อ ขอดูที่ใครมันหล่อยกูวะ ไม่ไหวแล้วนะ ไม่ไหวแล้วนะ ขอหล่อยบ้างเลย ครับ ขอหล่อยบ้างเลย นี่ไงตัวไปมัดหนึ่งพอ ให้มันสะกิด ให้มันแบบ รู้ว่าใครเป็นไทย เอ้า มายังไงอะ เข้าตัว นี่ไงตัวสามเม็ดพอ ตัวอีกเม็ดหนึ่ง เฮ้ย ทำไมมองมันมองไม่เห็นวะ ผมอุตส่าห์เปิดมองแล้วนะ เอ้า สไลด์หาย
มาแล้วนะสูมาแล้วนะสู มาแล้วเส
แม่งมันมันมันจะเป็นให้นิ่งนี่จะเป็นให้นิ่งเพื่อน
นี่ไง
ไหนวะเพื่อน
สวยเพื่อน
เกือบตาย ตัวเม็ดหนึ่ง หัวเม็ดหนึ่งเป็นไง
กูกูยิงได้รัวๆเลยเพื่อนกูไม่เสียสักเซตเลย
โอ้โห วัวของจริง วัวของจริง ของแท้ รู้จักฮะ AsunaX3 มาที่ วันนึง
กูได้ยับยับเลย
เอ่อ ทิ้งตัวไปแล้วกันครับ ไป ไปกันต่อ อย่างมัน บอกให้
ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล
เจอไปดิ ของแท้ ผมว่า บอกเลย
อายุผู้พี
<laughs> ตึ๊บตึ๊บตึ๊บไปต่อ ไปต่อ
เราเรานี่มันคู่หูดูโอนี่
มาสอง สยองสิบ แต่ถ้ามาสิบก็ไม่ไหว ไปไปไป ไปไหนดีวะทุกคน ขอเปิดมองก่อน โอเค มีคนอยู่หน้าเรา เราก็ต้องไปตรงอื่นนะครับ ครับ โอ้ ไม่จัดให้กู งามเลย ไม่จัดให้กูงามๆเลย โอ้โห นี่ไง
ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย
สวยเพื่อน
นี่ไงเจอไปดิ
แบ็ค
สะบัดเข้าหัวเข้ากระบาลน่ะ พี่อ่ะคนรุ่นกับน้องนะ
เฮ้ยทำไมมีแต่คน
คู่โต
จริงไหม
คมๆวะ
คู่โต
ผมว่าหยอกๆไปนะครับ เดี๋ยวไปซีเรียสนะฮะทุกคน เฮ้ย
ชาติเยอะมากเพื่อน
อ้าเม็ดเดียว
มาเด็ก มาเด็กครับ
เม็ดเดียว
โอ้โหเหี้ยอะไรมึงเออ ตัวกูมี
เพื่อน
เฮ้ย ไม่โดน
ดูเก็บหมดกูบอกแล้วคนดูนะ
เพื่อนเพื่อนไปยิงอาชนะเพื่อนอาชนะอยู่ข้างในเพื่อน
เพื่อนไม่แก้แค้นเพื่อนไม่แก้แค้นให้กู
นี่ไง เข้าหัวเข้ากระบาลไปดิ
ปืนปืนกลกูเล่น
บอกเลย
เพื่อนเอาเพื่อนเอา
ได้อยู่แต่ในกูลาก่อนเลยเพื่อน
เพื่อนยิงเพื่อนยิงช่วยอยู่เพื่อน
เข้าหัว
สวยเพื่อนไอ้ที่ตายเร็ว
สวยเพื่อนสวยสวยสวย
ตัวตายแล้ว
ไอ้เกมหมดเอส
อีฟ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 
หัวไปดิ
ไอ้เกมหมดเพื่อน
ตัว เข้าหัว ตัว
แอดมินไม่เปิดล็อกวะ
โอ้ย เฮ้ย เกือบเก็บหมดแล้วไอ้สัตว์งั้นนะ ไปกันต่อทุกคน
ไอ้เหี้ยเนี่ยนี่มันเล่นอย่างไหนไว้สลัดพัก
อย่างมันน่ะเมื่อกี้ผมบอกเลย เอาไอ้สลัดพัก
ตายไม่พักเลย
เฮ้ยยิงไม่โดน
กูตายเหี้ยไม่หลับตัวกูไอ้สัส
เดินนั่นน่ะ
เดี๋ยวสองตัวเลยกูยิงตัวกูยิงยิงไม่โดนเลย
นี่ไงเข้าหัว เข้าบาน เอ่อ ผมต้องสแต็กแม็ก เก็บของ เดี๋ยวได้ของครบ ไปต่อเลย ไปต่อเลย งานเนี้ย บอกเลย งานตึง อุ้ย เชี่ย ของแท้นะ
มาดิอาคากูลงบอก
เดี๋ยวกูไปเอาไหม
ไม่ตาย
ช่วยอยู่ครับพี่พี่ทำคลิปพี่ช่วยอยู่พี่
สวยครับสวยสวย
ถูกเม็ดเลยพี่
นี่ไงแตกไปดิ
สวยพี่
สวยครับ
ไอเอสเอาหน่อยดีน้องไอ้เหี้ยมึงโดนเนื้อตะไนเหรอเพื่อน
แทนนี่ หอมคม
เหี้ยไอปีไอปีศาจเมื่อเช้ามันไปไหนแล้วเนี่ยเฮ้ย
มาน้อง
นี่ไง หอมคม ได้แค่นี้ <laughs> อันนี้คนรู้จักนะครับ ชื่อช่องชื่อแทนนี่อ่ะคนคนน่าจะจำได้กันอยู่มั้ง โอ้ชื่อช่องแบบน้องผมอ่ะ
ใครไปทำคลิปวันนี้
มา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 ขอวิ่งเร็วหน่อยครับ
อาสนะมึงช่วยเพื่อนนะอาสนะเพื่อนเห็นมึงนี่
เอ้าหาย
อาชนะก็ไม่ไหวกูตอนนี้กูบอกเลย
เฮ้ย
อาสนะไม่คมนะเพื่อน
กระจอก
กูตายมันเดี๋ยวมันมันเปิดฟังก์ชันหรอวะ
นี่ไง นี่ไงสะบัดคมๆอ่ะรู้จักปะ ของแท้อุ้ยมันว่ะเฮีย
อาสนะไม่โคตรคมเลย
อุ้ยสุดยอดนี่แหละเสาหลัก
มึงเก็บหมดเลยเพื่อนอาสนะเนี่ยมึงไหวไหมเนี่ย
ไปไหนวะอีกตัวหนึ่งอะ
กูเนี่ยแม่งไม่ไหวไอ้สัตว์ล้มไม่พัก
เพื่อนอาสนะไม่คมเกินว่ะ
<laughs> ไปแล้วจ้า มาเก็บของเลย
โอ้พี่อะไรแค่หมูมันเฉย
เอาจริง ถ้าเมื่อกี้ไม่เข้ามุมผมก็คือแพ้นะครับ
ไม่คมเพื่อน โคตรคมอ่ะ
แบบเซิร์ฟแนวนี้คือ
ตีมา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 
ตีกูเลย
ที่สุดอะ
เอางี้
เพื่อนตีกูเลย
ที่สุดแห่งมุมอะ
เอางี้งั้นงั้นอ่ะไอ้เหี้ยสู้มึงไม่ได้สักครั้ง
เอา อุ้ย
เลขอะไร
จริงว่าเพื่อนจริงว่าเพื่อน
ยอมยอมยอม
จริงเหรอเพื่อนเลขห้าเลขห้าเพื่อน
เลขอะไร
ใครไหวอะ
โอเคโอเคตีละตีละ
ไอชิ้น
ครับเป็น
นี่ยืนนิ่งๆยิงยิงไม่โดนเลยเห็นเปล่า
เนี่ยโดนบอกเลย นี่ไง
โอ้เพื่อนทำไมเพื่อนย่นยศอย่างนั้นน่ะ
บอด
เฮ้ยเก็บโล่ดิเออ
บอด
เดี๋ยวนะขอหาก่อนขอเปิดเลยเปิดมองเลยดักเหรอ
นะก็อาชนะเลยมาเลยไอ้เหี้ย
จริงเหรอเพื่อน
ดักใช่ปะ
ได้หมดถ้าพอเชิญ
ใครอาสนะ
ดักใช่ปะ อันนี้นะขอมองก่อนนะครับ
กูแตกอีกแล้วอ่ะ
ไอ้นี่ไงในเรื่องไอ้เนี่ยไอ้พระเอกที่มันใส่ชุดสีส้มๆอ่ะที่ชอบกินมีบะหมี่กึ่งอ่ะ
อะ
เบอร์เกอร์
ใครวะ
ฮะ
อันนั้นวันพีหรือเปล่าเพื่อน
วันพีก็ไอ้เฮียแล้วก็หมายถึงไอ้นี่ดิเทพมาไอ้อะไรวะเทพมรณะ
มีใครจะโดดหลัง มีคนจะโดดหลังเรานะครับ
อ๋อโอเคโทษเพื่อน
มึงเพอเจอร์ใหญ่และเทพมรณะอะไรมึง
เนี่ยเทหมดแล้วนะ
เออเบอร์เจอร์ละ
กูจะไปรู้ไหมวะไอ้เฮียกูทำโคนันน่ะไอ้เฮียมันเป็นแนว
เฮ้ยเจอใหญ่
อ่า
ปลูกผักอะกูจะไปรู้ไหมวะไม่ได้
แนวปลูกผัก
เออ
ติดตามแนวไอ้เฮียเนี่ย
แนวปลูกผัก
เอาดิน้องเอาดิน้องเอาดิ
เอาเตก
โกโก้
เดี๋ยวขอขอเปิดมองสักครู่นะ มาดิขึ้นเลยก็ได้ ไม่กลัวใครปิดละ มา
ไม่ไหวกู
อยู่ไหนวะ อยู่ในนี้เอ้ย
เพื่อนกลัวจริงแล้วเป็นไงบ้าง
เอ้ยแอร์จะตายแอร์จะตายเฮ้ย
มาดิ มาดิ
ให้เพื่อนกูช่วยขาเลยว่าไอ้
เอาไปไหนวะ อยู่ห้องนี้แน่เลย
เพื่อนกูช่วยโคตรช้าเลย
กูว่าทำกูว่าทำเต็มที่แล้วกูทำเต็มที่แล้วเพื่อน
หายไปแล้วหายไปแล้ว
ไอ้มันกระโดดลงมาผมโดดลง
นี่ไง เอาไป
เฮ้ยกูค้างเนี่ยโอ้ไม่เอาของออกค้าง
ช้ากัน
อ้าวโดนนะ
เพื่อนวิ่งดิ
โดนหลังนะ โดนหลังนะอย่างเงี้ย
ขึ้นมาดิเพื่อน
นี่ไง เข้าหัว เข้ากระบาล
ไอ้เหี้ยมันมันลูกกระสุนลูกหัวหรือว่ามันอะไรวะ
เอ้าเฮ้ย <laughs> โดนหัวได้ไงอ่ะ
หัวกูดูดกระสุนมาเนี่ย
เฮียโดนหัวเฉย งงเด็กไปดิเฮีย
หัวกูใหญ่เหรอไอ้เหี้ย
กูเนี่ยงงเด็กเลย ยิงไงวะ เก็บ snipe ก่อน
แอดมินเช็คหน่อยครับ
เฮ้ย นี่ไง งงเด็กจริงงงเด็กจริง
แอดมินเช็คด่วนเลยแอดมินเช็คด่วนเลย
เอา เอาหัวเข้ามาทับกระสุนกันทำไม
เต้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 เพื่อน
เอามาปล่อยเออเราแจกคนบ้างนะครับ
เหี้ยหัวมงกระสุนจัด
ไหมนะไอ้สัตว์
ปล่อยระเบิดไปบ้างนะ แตก
มึงดูมันยิงดิ เฮ้ย
แตกแตกหมด
เฮ้ยมึงหนึ่งหนึ่งกูนะนะ
อย่างคมว่ะมาดิ งานเนี้ย
ไม่ไหวแล้วนะหัวร้อนแล้วนะไอ้ที่อ่ะ
<laughs> หัวโล้นแล้วนะ <laughs> นี่ผมขอทิ้งพวกตัวไม่จำเป็นก่อนนะครับ เก็บสไลด์เอานะ
แม่งคมชิบหายเลยว่ะ
เอา
เหี้ยนี่พ่อเป็นมีดเหรอไอ้เหี้ย
เอา
มึงหนึ่งหนึ่งกูป้าชนะ
ยอมป่ะไปเลยเดี๋ยว
เราจะตั้งเราเพื่อ
กันไหนเพื่อน
ไปเดี๋ยวขอหมุน
คือไม่ได้เพื่อนกูอ่ะ
อ่ะ
นะ
โดนหัว
สวย
<laughs> ก็มาดีนะครับทุกคนฝากกดติดตามฝากกดไลค์นะครับไว้เจอกันคลิปเราต่อไปนะไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย
ละเพื่อน